ค่ะ ไปกันที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ได้ส่งมอบโครงการขุดลอกและพัฒนาแหล่งน้ำบ้านหนองปลือนะคะ เพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่ถาวรและเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
รอยยิ้มของประชาชน 10 หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาและเสียงปรบมือเพื่อแสดงออกถึงความขอบคุณขณะที่พลเอกทวีปเนตรนิยมผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ส่งมอบโครงการขุดลอกพัฒนาแหล่งน้ำบ้านหนองปลือหมู่ที่ 1ให้กับนายอัมพรมณีกันนายกเทศมนตรีตำบลโพกลางเจ้าของพื้นที่ได้พัฒนาและดูแลต่อไป โครงการขุดลอกพัฒนาแหล่งน้ำแห่งนี้นับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ต้องการสร้างความสุขที่ยั่งยืนและมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกประชาชนทุกภูมิภาคกว่า 400 โครงการ โครงการขุดสระเก็บน้ำบ้านหนองปลือจึงได้ดำเนินการขุดภายใต้ความรับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งดำเนินการจนแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาเพื่อใช้เป็นแก้มลิงรองรับน้ำและป้องกันน้ำท่วมที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ 11 หมู่บ้านได้อย่างเป็นรูปธรรม
ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับท่านผู้บัญชาการฐานสูงสุดท่านก็ได้ มอบหมายให้กับหน่วยบัญชาการฐานพัฒนานะครับได้จัดทำโครงการขึ้นมานะครับสำหรับในก่อนสิ้นปี นี้เนี่ยเราจะมี 400 กว่าโครงการที่จะมอบนะครับอันนี้เป็นหนึ่งและก็เป็นโครงการแรกที่เราสามารถที่มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ ประชาชนในตำบลโพกลางนี้
ก็เป็นของขวัญปีใหม่ให้สำหรับชาวตำบลโพกลางเราและหมู่บ้านที่หนึ่งได้รับผลประโยชน์อย่างเยอะเลยเมื่อก่อนน้ำไอ้ตรงบ่อน ที่ไหลไปไม่มีแก้มลิงพอดีน้ำได้ท่วมทุกปีพอมาปีนี้รู้สึกว่าพอขุดบ่อเสร็จ น้ำก็จะไหลลงบ่อชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนก็น้อยลงเยอะเลยครับมีผลประโยชน์ตั้งเยอะเลยขอบคุณทหาร ที่มาให้ความเมตตากับหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลโพกลางของเราครับ
สำหรับโครงการขุดลอกและพัฒนาแหล่งน้ำบ้านหนองปลือตำบลโพกลางนี้มีเนื้อที่กว่า 33 ไร่ที่ความลึก 4 เมตรสามารถเก็บกักน้ำได้กว่า 150,000 ลูกบาศก์เมตรซึ่งการดำเนินการที่มีการทุ่มสรรพกำลังและเครื่องจักรกลหนักเข้าดำเนินการโดยกำลังทหารจากสำนักงานพัฒนาภาค 5 สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จจึงเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่จะสามารถรองรับน้ำฝนและน้ำที่ไหลลงมาจากตัวเมืองไปเก็บกักเพื่อใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรให้กับประชาชนใน 10 หมู่บ้านกว่า 1,700 ครอบครัว โดยไม่หวั่นเกรงว่าจะขาดแคลนน้ำและเกิดน้ำท่วมซ้ำซากเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา นิกรเหล่านอกถ่ายภาพ ณรงค์ป้องเศร้ารายงานจากจังหวัดนครราชสีมาครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกัน